สวัสดีครับมื้อนี้วันที่9ตุลาคมนะครับ2566ครับ มื้อนี้ผมเลาะตลาดพื้นบ้านนะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดแลงนะครับอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกลับมาหลายครั้งแล้วครับมื้อนี้เป็นครั้งล่าสุดนะครับ วันที่9ตุลาคมนะครับ2566นะครับ เป็นตลาดชุมชนของชาวผู้ไทยนะครับ อาหารเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ นาซิมีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ <laughs> สวัสดีครับแม่ค้าอยู่ใกล้ๆนี่
สวัสดีค่ะ
ขายข้าวจี่คือเก่าเนาะ
จ้า
จี้หยังล่ะครับนั่น
หมากลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นฟ้าจี้กินเองหรือจี้ขาย
ที่กินจ้า
โอ้จี้กินเองเนาะหมากลิ้นฟ้าพันไปจี้
จ้า ขายแล้ว ขายให้เขาเบิดแล้วแหละ
<laughs> โอ้ลิ้นฟ้านะ
กิน
ข้าวจี้ก็10 บาทที่เก่าเนาะ
จ้า
เอาขายดีเด้อเอา5 บาท5 บาท ปักไผ่5 บาทมัดบักใหญ่เลย มาแต่หน้าเฮาบ่
จ้า
นี่ แม่ค้าหน่อไม้ไล่นี่บ่านี่
จ้า
จากคู่พ่าน ซุมื้อนี่ยังมีอยู่เนาะครับหน่อไม้ไล่เนาะ
มีอยู่จ้า
หน่อไม้ฮวกเป็นไดหน่อไม้ฮวกซุมื้อนี่
เศร้าออกแล้วค่ะ
เอาบ่
เบิดแล้ว
มันเป็นหน่อไม้ไล่บ่ครับบ่
จ้า
หน่อไม้ไล่ก็ งามอยู่เด้อนี่ครับยังสมบูรณ์ดีเด้อยังเป็นตาแกงอยู่เลยมัดเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละเจ้าจ้ะ
20 บาทบ่
จ้าสามถุง50
ถูกถูกตัวนี้20 บาท20 บาทแม่นหยังล่ะนี่ หอย
หอยหอมจ้ะ
หอยหอม100บ่
ค่ะ
หอยหอม100เด้อนี่ครับเอาหน่อไม้20 บาท
ค่ะ
แม่ค้าขายถูกๆเลยนี่นะครับ อาหารพื้นบ้าน ผู้ไทยเฮาแหละเนาะ
ค่ะ
ดินแดนผู้ไทยได้ครับเด้อ หอยหอมครับหอยหอม ปลาไหลก็มีโอ้ปลาไหลเท่าไหร่ล่ะครับปลาไหลนี่ กันละ100นะครับปลาไหลหาใจจากบ้านนะครับเด้อบ่แม่นปลาไหลเลี้ยง <laughs> ปลาไหลจากบ้านโอ้คือนั่นน่ะมาอีกแล้วเด้อมื้อนี้ <laughs> ชึบนี่นะครับหน่อไม้ปาดบัดนี้ว่าแม่นย้ายก่อมาพี่ละบัดนี้มันหลายครับแต่บัดนี้ อันเท่าไหร่ล่ะครับนี่20
เช้าค่ะสามถุงก็50 บาทอีกต่างหาก
3 ถุง 50ลดแลกแจกแถม นั่นไหมครับเนี่ยหน่อไม้ไล่ได้นี่ ยังมีให้กินได้จักน้อยจักน้อยหมดได้นี่มีให้กินอยู่ได้นี่
หาหน่อใหม่ๆสดๆนะคะ เริ่มอึดเริ่มหมดละ
<laughs> เริ่มอึดเริ่มหมดแล้วไปเซาะไปค้นมาให้ว่าเป็นยก ก่อไผ่มาพี่บาดนี้พุ่นแม่ค้าเพิ่น
ว่าหมดผู้พุ่นแหละ
<laughs> หมดผู้เลย20 บาทครับเอา
เช้าค่ะสามถุง50
ยังบ่ทันได้ยาวปานใดเด้เป็นตากินอยู่ได้นี่ เอาคุณยายได้หยังผักพายบ่ครับบ่
จ้ะ
ผักพายเบิกกับก้นกบ
กับป่นกบ
จ้า
ป่นกบโอ้ถุงละ20เป็นตาซื้อนะครับนี่แหละนี่เนาะงามๆนี่เนาะ
จ้า
3 ถุง 50พร้อม ลดให้เลย
รถไถเลยบ่ต้องต่อ
บ่ต้องต่อ <laughs> โอ้แม่ค้าใจดีเด้อ ชุมชนผู้ไทยแม่นหยังล่ะครับนี่
กบนาค่ะ
กบนาเลยหาได้ใต้ก้านกบนาก้านเอาสดๆจากไร่จากนาเฮา50 บาทบ่ครับบ่
50กับ100ค่ะมี100
100 100กับ50 100ก็ได้หลายกว่า50เป็นธรรมดา
อายุช่องใดก็ค่ะ
เลาะตลาดพื้นบ้าน
เลาะตลาดพื้นบ้าน
ผมมาเทื่อหนึ่งแล้วเด้ผมมาเทื่อหนึ่งแล้วผมมาเทื่อที่สอง
นั่นล่ะเห็นอยู่นั่นล่ะจังว่าจังถามมันลืมน่ะแม่
เลาะตลาดพื้นบ้าน
ถามอยู่เที่ยวก่อนนั่นก็ถามอยู่
เอาคู่ไว้เลยครับเด้อโดดเจงไงเด้กบหน้าเด้
จ้ะหน้าของแท้
ของแท้เลยกบหน้า <laughs> โดดเจงขนาดกบหน้าเด้อ ขายังปกติ จานเท่าไรครับฝาเอา
จานละ20 บาท20 บาท
เอาปลายังคือถือ
ปลาหัวแข็งอันนี้ปลาตะเพียนน้อย
หาเอาน้ำให้น้ำหน้าจวมสะดุ้งบ่
ลงแยงจ้ะ
โอ้ลงแยงลงไส้เนาะบ้านเฮาเด้อครับเด้อถูกๆนะ มาอุดหนุนกันนะครับเด้อเอาตลาดชุมชนผู้ไทยหม้อบัวก็มีบ้านนี่
สายบัว10บาท
สายบัว10 บาทเอาไปกินกับตำบักหุ่งบ่ครับบ่
จ้ะ
แกง แกงเนาะ
แกงสายบัว
50 บาทได้3ถุงนะครับเด้อ6ถุง100ไปเลย แถมแลกแจกแถมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แม่นหยังมันฮ้อนปั้นข้าวจี้บ่ ป้าโถคือสั่งเอาแบบมันฮ้อนเด้ <laughs> กินข้าวบ่ครับบ่หวัดดีครับ
คือจำมาทั่วค่ะ
โอ้เอาผมว่ามันมามุมนี่กินตลอดเด้นี่ <laughs> บ่ มุมนี้นี่มุมนี้กินตลอดได้งวดผมมางวดก่อนก็กิน เอาแม่ค้าบ่เป็นหยังครับ แม่นหยังครับนี่ผักหยัง
พักลืมผัว
ผักลืมผัวเอา
พักลืมชู้
บ่ครับบ่ กินแล้วลืมอีหลีบ่
บ่ลืมดอกชื่อมันซื่อ
<laughs>
เอาไปแกงแล้วมันหน่อยนึง
ถุงเท่าไหร่แล้ววะนี่
10 บาท
10 บาทเอาซื้อว่าผักลืมผัวบ่ ผักลืมผัว มันแซ่บ
เมียกินเบิด
<laughs> เมียกินหมด <laughs> กินแล้วลืมผัว เลยบ่ได้กิน150คือไก่บ้านเด้อ80 บาท เครื่องในพร้อมนะครับไก่บ้านเฮาถูกๆเห็ดหูหนูนะครับ20 บาทเกิดจากตอไม้ตอไร เสาไฟฟ้าเนี่ย <laughs> ใส่แนวกินเนี่ยพากันกินอีหยังเดี๋ยวนี้
มันหมดแล้วจ้าจำทั่ว
โอ้ตามบักทั่ว ขายดีเหลือแต่จาน
จ้า
โอ้ยมาขายดีแท้เนาะ ตำทั่ว ขายดีเลยเปิ้นหอบหยังครับมาหลายครับแต่นี่ไหมบักบวบ เอาเมื่อเฮ็ดเผลอกินบักบวบ หน่อไม้ไปซุปเด้อนี่มันบอกหน่อไม้เลยเฮ้ย บ่แม่นหน่อไม้บ่
จ้ามันน้ำใหม่
เป็นบักฮวงเด้อ10 บาทเบิ่งเกิ่งอยู่นี่เอานึกว่ามันหน่อไม้เด้อเส้นบักฮวงครับเอาไปตำเลยนี่ แถมผักกระเฉดให้พร้อม เอา แม่น หยังล่ะ แม่นหยังล่ะทางคุณ <laughs> เอา ปั้นโกจี้อยู่หัวมุมสั่งกันฮ้อนๆ <laughs> โอ้ยบักบวบมาเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ แม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อยหยอกกันอยู่บัดนี้เอา จานเท่าไรล่ะ20 บาทโอ้มองเกิงเลย20 บาทนะครับเด้อบักบวบนี่อาหารนี่ชุมชนชาวผู้ไทยเฮามากมายได้แกงผักเด้อ เอาบักบวบ20 บาทได้ทั้งหน่วยทั้งอันนี้ แม่ค้าน้อยหยอกกันอยู่บาทนี่เอาครับ20 บาทถูกๆ20 บาทถูกๆว่างอยู่พี่เลยหวายของเฮาบ่เนี่ยป้าตัว กระสอบตัวได้บอกใหญ่นี่ หวัดดีครับ อีกครั้งหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาสาวผู้ไทยสวยๆมาเด้อมื้อนี้ จับ
มีแต่หยอดใหญ่ๆเลย
โอ้มาใหญ่ใหญ่เลยมื้อนี้ หน่อใหญ่ๆเลย ใหญ่อ่อนดีเลย100บ่ครับนี่150โอ้100เดียว
ใกล้บ้านก็มี
ไปแล้วนะไปดีกว่า
ไก่
น้องงัวก็มีปลาไหล
ไม่ชวนโอ้ยเลย
อันนี้ใกล้บ้าน
ก็มี
ตามราคาเลย100กว่าบาท บ่แพง
ขีดละ20 บาท
เพราะว่าได้เครื่องในได้หยังพร้อมครบทีม เหลือหมด บ่เหลือแต่ขน ถอนให้เลย อันนี้น้องงัวบ่ครับบ่ น้องงัวว่าตัวถุงเท่าไหร่ล่ะบ่นี่กิโลบ่ กิโลอยู่บ่ บ่ถึงเนาะ100เดียว แบ่งให้ถุงละ100เด้อ
สอง
มื้อนี้ก็เป็นกบเป็นหยังบ่นี่ เป็นกบ
นะไอ้กบเลี้ยงค่ะ
อันนี้กบเลี้ยง
มันปลาไหล
เฮาเอาไว้จังซี่เลยบ่เจาะอยู่เนาะเจาะหูอยู่ มันอยู่ในดินมันก็แห้ง
ว่าโจมันกระ
แห้งอยู่เลิกเนาะ
กบเลี้ยง
ในหูเอากบเลี้ยงเนาะ อันนี้กบหน้าบ่
บ่ค่ะเลี้ยงเบิด
โอ้เป็นเลี้ยงเนาะกบเลี้ยงกบเลี้ยงกบเลี้ยง
กบหน้าบ่ทันได้ไปไต่มา
บ่ได้แต่ นะครับกบเลี้ยง <laughs> เอานี่ครับ แม่ค้าได้ขอบคุณหลายครับเด้อโอ้นะครับ ถึก มาหันมาทางกี่กันนะแม่นหยังวะนี่ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ค้าครับ อันนี้ข้าวสาร
ข้าวสารปลูกเองขายเอง
ข้าวสารไม่ใช่เกลือ ปลูกเองขายเอง
จ้ะ
ข้าวเขาวง
ข้าวเขาวง 100%
อ่อนนุ่มหอม
ค่ะ
มัน
ดำเอง
อร่อย <laughs> เป็นข้าวที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แม้ได้เข้าว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาวง
แมน
ใครๆก็ถามเรียกหาแต่ข้าวเขาวง ผักหยังล่ะครับ
นี่ยี่หร่าค่ะ
โอ้ผักยี่ล่าเอา
ยี่หร่า
ยี่หร่า
รสร้อนแรง
เอากินได้บ่ยี่หร่านี่
ผัด
ลวกกิน
ผัดผัดผัด
ผัดผักยี่หร่า
ผัดปลาไหล
ทั้งใต้ด้วยนี่แม่นบ่ ที่พวกทั้งใต้เพิ่นกินผักยี่หร่า
แมนเพิ่นกินดีดีกว่าเฮา
โอ้เพิ่นกินดีเนาะ
แกง
แกงเลยเนาะ
จ้ะ
เอาเที่ยละ10 บาทบ่
จ้ะ
อันนี้บ่
อันนั้นผักกาด
กาดหิน
กาดหิน
กินแล้วนี่หิน
มีหมองเดียวในหมองเดียวในนี่
สมซื่อเลย มีหม่องเดียวนี่ผักแค่ถุงละ 10 บาท
เพราะว่ามัน สีมันเป็นสีฝรั่ง
โอ้ มันเป็นสีฝรั่งนี่แสดงว่ากลางมุ้งบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่า
โอ้เป็นกลางมุ้ง
มันบ่สมบูรณ์ค่ะ
กลางมุ้งนี่เด้อแม่ค้านะครับนี่เด้อ กำลังมัดผักกีราอยู่
จ้า
ตลาดเขาวงซุมื้อล่ะหันจะกินมาเลย
มาเด้อ
ตลาดเขาวงนะครับตลาดชุมชนชาวผู้ไทยเบิ่ได้กินได้ตลาดผู้ไทยเฮานี่หลาย
มาซื้อมาหาของกินเขาวงเด้ อ
บ่จะกินหยังมีหมดเลยครับเด้อเอา นี่มันแก้วบัดนี้
มันแก้วถาดละ20
กลมก็มีเป็นยาวๆก็มีอูลูดอีลีดอยู่เอาน้อยก็มีบัดนี้
น้อยก็มี
น้อยก็มีจานละเจ้า
ถาดละ10 บาทก็ได้
โอ้10 บาทบ่
อันนั้นเจ้าอันนี้ 10
แล้วแต่ขนาดเอาหน่อยๆนี่ปลูกเองแล้วมั้งนี่เนาะ
จ้า
ยามนี่โอ้แม่นละมันแก้วออกดีเด้อนี่นะกินได้ประโยชน์ได้ครับเด้อนี่ คันพวกคนป่าเนี่ยเขากินแนวนี้เขาบ่กินข้าวก็ได้ เขาแล้วเลยเด้อนี่เนาะ กินหัวเผือกหัวมันนี่เนาะ
ปลาเขากินแล้ว
อันนี้ผักลืมผัวบ่เนี่ย
ผักลืมผัวถาดละ10 บาท
โอ้ยบ่ซื้อดอก
ย่านลืมผัว ย่านลืมบ่
ย่านบ่ ผัวสิย่านเนาะ
ย่านเมียลืมผัว
บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อเป็นชื่อของผักซื่อๆเด้อ
ซื้อซื้อ
เป็นชื่อซื่อๆกินแล้วก็ให้ประโยชน์
เกิดธรรมชาติเนาะ
นี่ละนี่ละ
บ่ได้ปลูก
บ่ได้ปลูกเกิดตามธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเนาะ
จ้า ตามทุ่งนา
ท้องไร่ท้องนา10 บาทบ่ครับบ่
จ้า
ผักกาดโอ้ผักบุ้งผักกาดเพิ่นว่าล่ะ10 บาทคือกันเด้อผักกาดแก้วเนาะ แต่ของคุณแม่อยู่ไสนี่ได้ตัวใดครับคือโอ้นี่บ่
โป๊กจ้า
โอ้หมดแล้วเหลือแต่กบเนาะ
จ้า
ผมนึกว่ามันนั่งเป็นหมู่กันซื่อๆผม <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆด้านนี้ด้านนี้เอาผมเบิ่งด้านนี้ก่อนบาดนี้ หันมาด้านนี้กันนะบาดนี้เอาไก่คือกันเนาะกำลังซื้อขายกันอยู่ครับ กบเป็นตาปิ้งแซ่บขนาดนั้นนะ200 กว่าบาทครับ270 บาทไกลบ้านไกลบ้าน แม่ค้านั่งนิ่งดีเลย <laughs> อ้าวหอย
นิ่งคักเลยกบหน้าน่ะแห้งนิ่งคัก
โอ้อันนี้นิ่งคักเลยโอ้ โอ้สะพนนิ่งคือผู้ขายล่ะที่ <laughs> นิ่งเลย เหยียดเจ้าแนว เขาเอิ้นว่าเหยียดเหยียดที่มันบอกคือกบ เหยียด <laughs> เหยียด
นิ่งนิ่ง
เหยียดที่นิ่งคือกบเลยอ๋อด้านนี้ก็มีผักลืมผัวกันบ่
บ่ผักด่างขม
โอ้ผักด่างโขก <laughs> เพราะเป็นผักลืมผัวคือกัน หอยเชอรี่ก็มีนะครับเด้อเอา20 บาท100 บาทก็ได้เอาหอยเชอรี่อันนี้บักฮุ่งนะครับบ่แม่นหน่อไม้เด้อนี่เด้อ นึกว่ามันหน่อไม้สุก บักฮุ่ง10 บาทผักกระถิน ไม่มีเหมือนได้นี่ แถมว่าผักเกษตรแนวแซ่บเลยนี่อาหาร ผู้ไทยบ้านเฮาเนาะตำบักฮุ่ง แม่ค้าก็ได้กบมากันบ่ครับนี่บ่
จ้า
กบเลี้ยงหรือกบนากับของเฮาก็ได้
เลี้ยงค่ะ
กบเลี้ยงแล้วถุงละ50 บาทบ่ครับบ่
40
40 บาท ตัวใหญ่ๆเลยนี่เอากบเด้อครับกบกบอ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 บเอานี่แม่ค้าเพิ่นนั่งนี่แหละ สาวผู้ไทยทั้งหมดนะครับผมมาดินแดนของชุมชนชาวผู้ไทยได้วันนี้เด้ออันนี้ก็กบบ่ครับบ่ ใส่แยงใส่แยง ขัวใส่ผักกะแยงนี่เนาะ ขัวใส่ผักกะแยงเลยแซ่บเนาะ อาหารผู้ไทยบ้านเฮาเนาะเอา ขอบคุณหลายครับเด้อ เอา ด้านนี้ แม่ค้าสวัสดีครับ กำลังให้บักพริกบ่ครับ มีแต่แนวถือๆเด้อนี่5 บาท 10 บาทขึ้นไปเด้อ ผักสะแยะแกงใส่หน่อไม้ยามนี่เด้อนี่ป้าดเนาะหน่อไม้ไล่อยู่หั่นเนาะผักสะแยะ จักบาทครับผักสะแยะสิแพงมันบ่ โอ้5 บาทนึงเด้อ อ๋อแสดงว่าตลาดเฮานี่ถือได้ผักสะแยะเนาะ ผมเคยเห็นอยู่อันบัวขาวนี่10 บาทเด้ แม่น แม่นแม่นโยงเฮานี่ถือคือว่าเป็นชุมชนเลยนี่ดินแดนของผักสะแยะเลยเด้อเอาดินแดนผู้ไทยเอา5 บาท 10 บาทเด้อของ แม่ค้าเพิ่นเด้อนี่เอาสวยๆเลยงามๆนะครับเด้อตลาดเขาวงนะครับมีทุกมื้อเด้อยามมื้อแลงเอา พี่น้องมานี่ได้กินเลยนี่ครับเอา นี่ครับแม่ค้าเพิ่นนะครับ อันนี้ก็แม่นเหมือนบ่ครับบ่ แม่นเหมือนเด้อ ไก่ก็มี ไก่ก็มีนะครับตามราคา140 บาทเป็นไก่บ้านนะครับเด้อตามขนาดครับขนาดใหญ่ก็แพงขนาดน้อยก็ถูก ตามกิโล เห็ด20 บาทบ่ครับเห็ดพวกนี้ เอาถูกๆเลยครับเด้อนี่เด้อเอาคุณอ่ะ หลายตัวนี่เนาะ ดีที่สุดคือ สามารถสแกนได้นี่ บ่มีเงินเฮาก็มาเลยครับสแกนเอาเด้อ <laughs> เอานี่ครับใจดีเด้อ คุณแม่ผู้ไทยเพิ่นสร้างผู้ไทยใจดีครับเอาพี่น้องมาเลยเด้อ มาเลยครับมาเลยตลาด เขาวงนะครับยังมื้อแลง ยังมื้อเช้ามีบ่ครับ ยังมื้อเช้าก็มีโอ้ยังมื้อเช้าก็มีคือกันนะครับเด้อตลาดอยู่นี่ คุณยายสวัสดีครับ
ค่ะ
ขายหมดแล้วบ่ครับมื้อนี้
ค่ะ
โอ้คุณยายขายดีแต่มันขายหยังคือขายดีเลยครับป่าบ่ครับ
ขายปลาขายกบขายปลา
ขายกบขายป่า
ค่ะ
นะครับคุณยาย
ค่ะขายปูดอง
ปูดองบ่ครับนี่
ค่ะปูดองค่ะ
ดองแล้วบ่ครับนี่
ดองแล้วค่ะ
โอ้ดองแล้วไปใส่ตำบักหุ่งกินได้เลยถุงเท่าไหร่แหละคุณยาย
ค่ะ 20 บาทจ้ะ
20 บาท ปูดองนะครับปูหน้าเฮานี่แหละ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณยายเอามาเฮ็ดเอาโอ้นะครับถือว่าเอาไปใส่ตำบักหุ่งแซ่บมาคุณยายเนาะ
จ้ะมาเองเอาค่ะ ค่ะ
20 บาทได้ครับเด้อ
9 บาทจ้า
20 บาทเท่านั้น <laughs> ถูกๆเลยขายดีเหลือแต่ถาดได้ของคุณยายเพิ่นเด้อ ผู้ซื้อมาแต่บ้านใดเนาะครับผู้ย่างเข้าแถวกันดีเด้อ นี่ครับผักคุณยายก็มีเด้อ5 บาท 10 บาทของคุณยายคือกันบ่ครับนี่
จ้า
5 บาท 10 บาทคือกันเด้อครับมีหมดผักใส่แงะแกงใส่หน่อไม้นี่เอ้า แซ่บๆเลยครับแกงหน่อไม้ทุกมื้อนี่ใส่ผักใส่แงะ จะมีชุมชนของชาวพุทธไทยเรานี่แหละนะครับเอา กำลังเอาลงบ่ แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเอาลงบ่ครับ
ขายหมดแล้วค่ะไปส่งค่ะ
โอ้ขายหมดแล้วโอ้ยผมนึกว่าเอาลงเพราะว่าตลาดมื้อนี้ผักใส่แง่นี่5 บาท โอ้ผักใส่แง่ครับแกงใส่หน่อไม้ได้นี่เด้อ เอาผักขึ้นฉ่ายก็มี ขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายผักชีหอมโอ้หายากผักชีหอมตัวนี้ ปลูกยากครับยามฝนนี่ผักชีหอมแต่ว่ายังมีขายอยู่นะครับตลาดนี่นะ เอาผมพาเบิ่งมุมนี่จังหน่อยนี่เคยเข้ามาอยู่นี่ นะครับอาหารทะเลมาอยู่อำเภอเขาวงนะครับอยู่บนเขานี่แหละเอา ถือว่า อยู่ไสก็ได้กินเลยนี่เนาะบริการถึงที่เลย เต็มเลยนี่ครับเต็มอื้อลือเลยปู ปู โตเท่าไหร่ครับปูนี่
โลละ150
โอ้150เป็นกิโลเนาะนี่นะเอากำลังมาเลยครับ เอาพี่น้อยจะกินมาเด้อมุมนี่แหละครับเด้อเอาถือว่ามีหมดแล้วนี่ เอาผมเลาะเบิ่งให้เบิ่งก็ได้ครับว่ามีหยังแหน่เด้อเอานี่ อันนี้กับปลาทูสดนะครับเด้อปลาทูสด อันนี้ข้างปลาหมึกนะครับข้างปลาหมึกเอา ปลาหมึกดองก็มีครับเอา240เอาอาหารทะเลมาอยู่นี่หมด นี่แล้วปลาหมึกใหญ่ๆบ่มาจากกัน อิหยังกันล่ะ นอกบ่นี่ปลาหมึกอันนี้นอกเลยนี่เนาะอินโดบ่หรือ
กล้วยอาเจนค่ะ
โอ้อาร์เจนตินาพุ่นน่ะผมว่าแล้วมาจากอาร์เจนตินานะครับเด้อ เอานี่กำลังโผล่หัวอันนี้คือหัวปลาหมึกได้นี่แต่น้อยๆนี่เข้าใจว่าเป็นหางปลาหมึกบ่แม่น เป็นหัวปลาหมึก <laughs> เนาะหัวปลาหมึกอยู่ต่อหัวมันก็คือข้างปลาหมึกเลยครับเด้อ เอาข้างปลาหมึกพุ่นนะครับตัวใหญ่ๆเลยเด้อกิโลละ200ครับนี่เด้อ เอาตลาดเขาวงครับมีทุกมื้อนะครับมาหา แม่ค้านี่ละเอาปู ก็มีครับปูนี่ แต่ผัดมันได้เนาะกุ้งขาวก็มีครับ240นี่นะครับสแกนก็ได้เด้อพี่น้องมาบ่มีเงินสแกนเอา แม่ค้าใจดีเด้อนี่เด้อเอาแม่ค้าใจดีมากครับอันนั้นเป็นน้ำจิ้มบ่ครับบ่
เป็นหอยดองเป็นน้ำจิ้มเนื้อย่าง
โอ้หอยดองหอยดองน้ำจิ้มเนื้อย่าง
จิ้มซีฟู้ด
มีหมดเด้อนี่เอาหอยขาวหอยหยังโอ้กุ้งขาวครับกุ้งขาว นี่นะครับนะครับกุ้งขาวกุ้งน้ำก้อยเด้อ เอาเกิดจากน้ำทะเลกับน้ำก้อยมาบรรจบกันแล้วเลี้ยงมันที่เลี้ยงมันที่จะเริ่มเติบโตดีนะครับ นี่คืออาหารทะเลนะครับเอา ด้านนี้แหละขอบคุณหลายนะแม่ค้าเด้อ ขอบคุณหลายครับ แม่ค้าใจดีนะครับเด้อแม่ค้าตลาดเขาวง ผักชีหอมทั้งนี้เนาะปลูกยากได้ยามนี่เนาะ ก็คือสามารถปลูกได้ครับ เพราะว่าปลูกมันเปื่อยยามฝนเนี่ยเนาะ โอ้ถูกด้วยนะครับเปื่อย10 บาทป่ะครับบ่ ซี่หอมนะครับแนวหายากเลยเนี่ย ซี่หอม ขอบคุณหลายๆนะครับ อ้าว ปลาบ่นี่แม่
โอนหรือสแกนครับ
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นกิโลละ80 บ่ครับนี่
โอน ขอเพจจ้ะ
ยันนางโอ้โห โอ้ใส่วิธีโอนนะครับทุกมือบ่ใส่เงินสดแล้วครับใส่วิธี
อันนี้นะลูก ค่ะใส่อยู่บางคนก็ใส่วัยรุ่นก็ใส่แต่โอนไหมคะ
โอ้บางคนก็ใส่ โอ้โอนเนาะ
ส่วนมากวัยรุ่นเขาจะโอน
จักบาทก็โอนได้มันสำบาย
ค่ะ นั่น
5 บาท 10 บาทก็โอนได้ซุมื้อเนาะ
185
โอ้185ปลานิ่นบ่ครับ
ค่ะปลานิลค่ะ
100 กิโลเท่าไหร่ครับปลานิ่น
โล 80 บาทค่ะ
โอ้ถูกเด้อ80 บาทปลานิ่นปลานิ่นตลาดเขาวงครับ บุกบุกบุกสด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 อ้าวพริกเขือเกลือปลาร้าก็อยู่นี่ละ พริกเขือเกลือปลาร้านะครับมีหมด10 บาทกระเทียมกระเทียม ได้หมดอยู่นี่เนาะ ขายหมดมือเลยเนาะแม่ค้าเนาะหมดวันเลยเด้อครับเด้อตลาดเขาวงเอา
ค่ะทั้งวันเลยค่ะ
หมดวันเลยนี่หมดวันหมดวัน อันใดครับออกอยู่บ่ครับนี่ ออกอยู่บ่ ออกจะถ่ายให้ โอ้หนังเข้มนี่เอา นี่ตลาดเขาวงด้วยนี่เอาผู้ใดจะกินหนังเข้มมาเลยเด้อนี่เด้อหมด แซ่บแซ่บบ่ครับบ่ หนังเข้มเด้อเนาะนี่เนาะบ่แม่นไม้ฟืนเด้อเนาะ <laughs> แซ่บเลยหนังเข้มเด้อ เอาอยู่ตลาดเขาวงนี่แหละครับมัดเท่าไรแล้วครับ มัดเท่าไรแล้วครับมัดละ100บ่ ทั้งขายส่งขายปลีกเนาะ มาที่นี่เอาได้เลยเด้อครับเด้อ เอามีหอดวัวเผาบ่นี่ วัวเผา ยังไม่ได้วางเอา พรุ่งนี้เนาะเอานี่พวกนี้จัดไว้ให้โอ้คือจัดไว้งามแต่20 บาท20 บาทนี่ไหม โอ้ยงามเด้อนี่เอาพี่น้องมาหยิบเอาไปเลยเด้อนี่เด้อ เอาตลาดเขาวงนี่แหละมาโลดครับนี่เอา โอ้บักแตงอันนี้ก็มีบ่นี่ โอ้บักแตงอันนี้ก็มีนะครับเด้อ แตงไทย โอ้หายากเด้ซุมื้อนี่เนาะ บักฮวงก็มีเอานี่ครับมาเลยมาเลยนี่ เจ้าของผู้ขายหอยเป็นตัวนันเตี้ยนนี่กระเทียมเนาะนี่เนาะกระเทียมใหญ่ๆนี่เด้อ แต่เช้าเลยเนาะ แต่เช้าเบิดมื้อเลยเด้อตลาดนี่เอามาเลยครับ นางเอกขึ้นหนังแห้งเด้อนี่เด้อหนังแห้งนี่เอา หนังแห้งมาเลยครับเด้อนี่เอาตลาดเขาวงตลาดเบิดมื้อเลยครับ เป็นชุมชนของชาวผู้ไทยนะครับ เอา14 15 ตุลานี่ก็แข่งเฮือแล้วบาดนี้เอา <laughs> แม่นอยู่บ่ครับ แม่นเนาะเอามาเบิ่งเด้อใกล้ได้ฮอดแล้วออกพรรษา พระเจ้าบุญหลายครับ เอาเขาวงนี่ แข่งเรือ
มีแมงข้ามนั่น
แม่นหยังครับนี่
แมงคามแมงอะ
แมงคามแมงคาม เอาไว้ในขวดทั้งสี่บ่
ยามันยังบ่ออก
มันจังบ่ออก มันบ่ตายบ่ครับ เจาะหูให้อยู่ ขายเป็นโตหรือเป็นจังไดแมงคามนี่ ขายเป็นโตบ่ครับ โตเท่าใดแล้วครับแมงคาม จักโตล่ะ
อันนั้น30 ตัว
30 ตัว50 บาทมันหายากแมงคามเนาะ เอาไปเลี้ยงเอาไปส้นกันเนี่ยเนาะเขาเห็น <laughs> แมงคามนะครับอยู่ในขวด เอาพี่น้องอยากได้ นะครับหายากได้นี่อยู่ตลาดเขาวงยังมีด้วยครับเด้อตลาดเขาวงบ้าน เอาชุมชนผู้ไทยนี่มีแมงคามมาให้พี่น้องนะครับนี่เอาเป็นขวด50 บาทยกขวดไปเลยนะครับนี่เอา แมงคามแมงคามอยู่ในขวดเอาสิมองบ่เห็นบันไดดอกแต่ว่าผมเห็นอยู่ เอาอยู่ในกล่องที่เห็นบ่ครับเป็นแมงคาม ด้วงภาษาไทยแมงคามนี่
ด้วงกวางด้วงกวาง
โอ้ด้วงกวาง ตัวด้วง ด้วงกวาง ด้วงกวางนะครับ เอาไปชนกันด้วงกวางด้วงกวาง ปานเขาเอิ้นแมงคาม นะครับ30 ตัว50 บาทนะครับของคุณ
อันนี้ซาบาท
โอ้20 บาทก็มี
จ้าอันนี้10 ตัว
อันนี้ 10 ตัว20 บาท
10 ตัวซาบาท
นี่ครับแม่ค้าเพิ่นจัดให้อย่างดีเลยนะครับเด้อเอา
จ้า
แนวหายากนี่แมงคามนี่เอามาเอาเด้อครับอยู่ตลาดเขาวงนี่มีนะครับเด้อ
โอ้ยเอามาแต่พูด
พี่น้องมาได้โหลดครับมายามใดก็ได้ตลาดมืดมือนะครับ มักพิล่าบ่นี่บอกทับทิมบ่นี่
ทับทิมค่ะ ลูกละ20 3 ลูก 50
โอ้3 ลูก50ถูกถูกถูก ถูก หอยหอมหอยเลือหอยเลือ หอยเดื่อหอยเดื่อ เอาแม่ค้ากำลังอยากอยู่หอยเดื่อนี่กิโลเท่าไรหอยเดื่อ กิโลละ100นะมั้งเนาะ150 150นะครับเอาประมาณนี้แหละเด้อหอยเดื่อเอานี่ ชึบนี่นะครับเอา หอยพี่น้องกินอันนี้เป็นเขียงหมู หมูสดหมูสดนะครับเอาเขียงหมู กำลังปั่นนั่นอยู่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีครับ อันนี้เป็นผู้ชายหายากเลยในตลาด
ครับครับ
<laughs> มีที่เดียว
มีแต่ผู้หญิงเยอะ
มีแต่ผู้หญิงเยอะแต่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายเลย
ครับ
ผู้ชายมาขายผัก
ขายผักขาย
เป็นคนบ้านเขาวงบ่ครับ
ครับผม
โอ้คือว่าไทยสันดอกวะ <laughs>
ผมก็ได้เมียอยู่พุ่นละอยู่ยะโส
โอ้ยายโสธรแต่ว่าเป็นคนอยู่นี่เนาะ
ครับ
ภาษาผู้ไทยแหละเนาะ
แต่เมียก็หนีป้าแล้ว
เอาบอกครับเอา <laughs> บอกรายละเอียดก็ได้ <laughs> แต่ว่าบอกแต่ว่ายังโสดอยู่ก็ได้เนาะ
ครับยังโสดอยู่ครับ
ยังโสดอยู่ได้ครับเด้อยังโสด
ครับผมยังโสด
ขายผักให้พี่น้องได้กินนี่แหละเนาะ
ครับครับ
ผักพริก20 บาทเนาะ
ครับผม
แม่นหมดละอยู่นี่เนาะแม่นหมดบ่ครับบ่
เงินเบิดครับ ฟักแป้งอะไร
แม่นหมด ผักแฟงแม่นหมดนี่เนาะ
ครับ
บักบวบบักเบิบ20 บาท10 บาทแล้วเนาะ
10 บาทครับ
10 บาท20 บาทเนาะครับบ่มีผักลืมผัวบ่
รุ่นผัวมันมาท่านนี้ครับ
<laughs> บ่สิถามนี่
มันใกล้จะเบิดผลแล้วล่ะ
สิ
ครับ
มีอยู่มุมบ่ได้ผักลืมผัว โอ้เนี่ยครับเอามาอุดหนุนนะครับด้วยตลาดอำเภอเขาวง
ครับครับครับ ครับครับ
เอาเนี่ยครับคุณ
ใช่มีแต่ผู้เดียวละ
มีผู้เดียวแหละในตลาดนี่เนาะ
ครับผม
เอาผู้
เพื่อนก็มีเมียมาคุ้ม ผมบ่มีเมียครับ
<laughs> ผู้อื่นมีเมียมาคุ้ม
ครับ
มีผู้เดียวว่ามี
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับเด้อ
ครับผม
เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ